ปัจจุบันโรคเบาหวานเป็นโรคเรื้อรังที่ยังคงเป็นปัญหาทางด้านสาธารณสุขที่สำคัญของประเทศไทย สาเหตุหลักมาจากพฤติกรรมการใช้ชีวิต การบริโภคอาหาร ซึ่งก่อให้เกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆ เช่น โรคไต แผลที่เท้า และบางรายติดเชื้อรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ จากข้อมูลสถิติอัตราป่วยรายใหม่ของผู้ป่วยเบาหวานต่อแสนประชากรในตำบลม่วงงาม 3 ปีย้อนหลัง มีแนวโน้มผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้น และผู้ป่วยที่มีภาวะแทรกซ้อนทางเท้าถูกตัดอวัยวะมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกัน ส่งผลให้มีค่าใช้จ่ายในการรักษาทำแผลของผู้ป่วยเบาหวานของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลม่วงงามเพิ่มมากขึ้น จากการวิเคราะห์ปัญหาในพื้นที่ นับได้ว่าโรคเบาหวานเป็นปัญหาในพื้นที่และเป็นปัญหาอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้สูตรเด็ดสิงหนครได้พัฒนาจากงาน CQI ในปีพุทธศักราช 2561 เรื่อง กระบวนการดูแลเท้าของผู้ป่วยเบาหวานที่ไม่มีภาวะแทรกซ้อนทางเท้า ในกลุ่มผู้ป่วยตัวอย่างจำนวน 38 รายพบว่าสามารถลดภาวะแทรกซ้อนทางเท้าได้ 35 ราย คิดเป็นร้อยละ 92.10 และได้รับรางวัลชนะเลิศ ในมหกรรมวิชาการเขตสุขภาพที่ 12 ประจำปี 2561 ต่อมาในปีพุทธศักราช 2562 โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลม่วงงาม ได้พัฒนาใช้สูตรเด็ดในกลุ่มตัวอย่างเพิ่มมากขึ้น ผลการใช้สูตรเด็ดสิงหนครในกลุ่มผู้ป่วยตัวอย่างจำนวน 250 ราย พบว่าสามารถลดภาวะแทรกซ้อนทางเท้าได้ 237 ราย คิดเป็นร้อยละ 94.8 ได้รับรางวัลชนะในมหกรรมวิชาการด้านเขตสุขภาพที่ 12 ประจำปี 2562 และงานมหกรรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์พื้นบ้านปีที่ 11 ภาคใต้ ทั้งนี้ได้รับการคัดเลือกให้เข้าร่วมนำเสนอผลงานวิชาการยอดเยี่ยม ในงานประชุมวิชาการสมาคมสาธารณสุขแห่งประเทศไทยประจำปี 2562 ดังนั้น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลม่วงงาม ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของโปรแกรมสูตรเด็ดสิงหนคร จึงได้พัฒนางาน CQI สู่งานวิจัยเรื่อง ผลของการใช้โปรแกรมการดูแลเท้าด้วยสูตรเด็ดสิงหนคร ต่อพฤติกรรมการดูแลเท้าและจำนวนจุดชาที่ฝ่าเท้าในผู้ป่วยเบาหวาน ตำบลม่วงงาม อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา วัตถุประสงค์เฉพาะของการวิจัย เพื่อเปรียบเทียบพฤติกรรมการดูแลเท้าในผู้ป่วยเบาหวาน ก่อนและหลังการใช้โปรแกรมการดูแลเท้าด้วยสูตรเด็ดสิงหนคร และเพื่อเปรียบเทียบจำนวนจุดชาที่ฝ่าเท้าทั้งสองข้าง ในผู้ป่วยเบาหวานก่อนและหลังการใช้โปรแกรมการดูแลเท้าด้วยสูตรเด็ดสิงหนคร โดยมีกรอบแนวคิดการวิจัยคือ การดูแลเท้าด้วยสูตรเด็ดสิงหนคร ส่งผลต่อพฤติกรรมการดูแลเท้า และระดับจำนวนจุดชาของฝ่าเท้าในผู้ป่วยเบาหวาน ตำบลม่วงงาม อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา การวิจัยครั้งนี้เป็นการวิจัยแบบกลุ่มวัดผลก่อนและหลัง ประชากรได้แก่ ผู้ป่วยเป็นโรคเบาหวานชนิดที่ 2 ไม่มีแผลที่เท้า ปัจจุบันอาศัยอยู่ในพื้นที่ตำบลม่วงงาม จำนวน 643 คน ระยะเวลาที่ศึกษาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2562 กลุ่มตัวอย่าง คำนวณโดยใช้โปรแกรม G-Star Power 4 ตัวแปรได้ทั้งหมด 31 คน ทั้งนี้ผู้วิจัยสุ่มตัวอย่างอย่างง่ายจาก 10 หมู่บ้าน กำหนดสัดส่วนคงที่โดยกลุ่มตัวอย่างต้องเป็นผู้สมัครใจ และสื่อสารความหมายกับผู้วิจัยได้ เครื่องมือการวิจัยในการดำเนินกิจกรรม ใช้แนวปฏิบัติการทางคลินิกในการป้องกันการเกิดแผลที่เท้าของผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่ 2 ของนพพรจันทรเสนา และคู่มือสูตรเด็ดสิงหนคร เครื่องมือการวิจัยในการเก็บข้อมูลคือ แบบประเมินสูตรเด็ดสิงหนครประกอบด้วย 4 ส่วน ส่วนที่ 1 ข้อมูลทั่วไปส่วนบุคคล ส่วนที่ 2 แบบประเมินความรู้การดูแลเท้า ส่วนที่ 3 พฤติกรรมการดูแลเท้า และส่วนที่ 4 แบบประเมินจุดชาที่ฝ่าเท้า วิเคราะห์ข้อมูลทั่วไปด้วยสถิติเชิงพรรณนาได้แก่ จำนวนร้อยละ ค่าเฉลี่ย ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน และเปรียบเทียบผลการใช้โปรแกรมการดูแลเท้าด้วยสูตรเด็ดสิงหนคร ก่อนและหลังการทดลองใช้สถิติวิเคราะห์ Paired Simple T-Test ทั้งนี้ผู้วิจัยได้ทดลองการแจกแจงของข้อมูลพบว่า ข้อมูลมีการแจกแจงเป็นโค้งปกติ ทดสอบโดยใช้สถิติทดสอบ Shapiro-Wilk Test กลวิธีการดำเนินงานขั้นก่อนการดำเนินการ ได้สร้างสัมพันธภาพและชี้แจงกลุ่มตัวอย่างตามแบบประเมิน ตรวจชุดชาฝ่าเท้าของกลุ่มตัวอย่าง ขั้นดำเนินการด้วยสูตรเด็ดสิงหนครประกอบด้วย 4 กิจกรรมได้แก่ กิจกรรมที่ 1 การให้ความรู้เรื่องการดูแลเท้า การป้องกันภาวะแทรกซ้อนทางเท้า การเพิ่มการไหลเวียนของโลหิตบริเวณเท้า กิจกรรมที่ 2 การบริหารเท้าใน 7 ท่า ท่าที่ 1 งอเหยียดนิ้วเท้า ท่าที่ 2 ตั้งส้นเท้า เขย่งปลายเท้า ท่าที่ 3 ปลายเท้าวาดวงกลม ท่าที่ 4 หมุนส้นเท้าเป็นวงกลม ท่าที่ 5 ยืดเหยียดขึ้นลง ท่าที่ 6 เหยียดขา และท่าที่ 7 ฉีกกระดาษปั้นลูกบอลเพื่อเป็นกิจกรรมที่ 3 การกิจกรรมที่ 3 การนวดกดจุดสะท้อนฝ่าเท้า เป็นการนวดประสาทบริเวณเท้า และกิจกรรมที่ 4 ต้มยำเท้า โดยการนำตะไคร้ใบมะกรูดหรือผิวมะกรูด ใบส้มป่อยหรือมะขาม ข่าหรือหัวไพล ขมิ้น นำมาหั่นอย่างละ 75 กรัม หรือ 1 กำมือ ผสมในน้ำอุ่น 2 ลิตร หลังจากนั้นก็นำมาแช่เท้าเพื่อเป็นการเพิ่มการไหลเวียนของโลหิต ขั้นหลังการดำเนินการผู้เข้าร่วมวิจัยสัมภาษณ์ตามแบบประเมิน ตรวจจุดชาฝ่าเท้าของกลุ่มตัวอย่าง โดยกำหนดกิจกรรมการอบรมการให้ความรู้ 1 ครั้ง การบริหารเท้าและการนวดกดจุดสะท้อนฝ่าเท้า ผู้ป่วยปฏิบัติวันละ 1 ครั้ง ครั้งละ 30 นาที กิจกรรมต้มยำเท้าแช่เท้า 3 ครั้งต่อ 1 สัปดาห์ โดยมีการติดตามโดยอาสาสมัครสาธารณสุขหรือจิตอาสาผู้ดูแลทุกวัน และเจ้าหน้าที่ที่ติดตามเป็นระยะอย่างต่อเนื่องตลอด 4 เดือน ผลการศึกษาพฤติกรรมการดูแลเท้าก่อนและหลังการใช้สูตรเด็ดสิงหนครพบว่า การเข้าร่วมโปรแกรมสูตรเด็ดสิงหนคร ผู้ป่วยเบาหวานส่วนใหญ่มีพฤติกรรมการดูแลเท้าอยู่ในระดับปานกลาง ร้อยละ 54.80 และหลังเข้าร่วมโปรแกรมสูตรเด็ดสิงหนคร ผู้ป่วยเบาหวานส่วนใหญ่มีพฤติกรรมการดูแลเท้าอยู่ในระดับดี ร้อยละ 64.50 ไม่มีผู้ป่วยเบาหวานที่มีพฤติกรรมการดูแลเท้าอยู่ในระดับไม่ดี และหลังใช้โปรแกรมการดูแลเท้าด้วยสูตรเด็ดสิงหนคร ผู้ป่วยเบาหวานมีพฤติกรรมการดูแลเท้าเพิ่มขึ้น กว่าก่อนใช้โปรแกรมอย่างมีนัยสำคัญ เมื่อเปรียบเทียบจำนวนจุดชาของฝ่าเท้าผู้ป่วยเบาหวานก่อนและหลังใช้โปรแกรมการดูแลเท้าด้วยสูตรเด็ดสิงหนคร พบว่าหลังใช้โปรแกรมจำนวนจุดชาของฝ่าเท้าทั้งสองข้างลดลงอย่างมีนัยสำคัญ การใช้สูตรเด็ดสิงหนครทำให้ผู้ป่วยเบาหวานเกิดพฤติกรรมการดูแลเท้าด้วยตนเองได้ดียิ่งขึ้น และช่วยลดการเกิดภาวะแทรกซ้อนจากโรคเบาหวาน ทั้งนี้ยังช่วยลดต้นทุนในการดูแลรักษาของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลม่วงงาม สอดคล้องกับงานวิจัยของสุมารีเชื้อพันธุ์ เรื่องผลการส่งเสริมสมรรถนะแห่งตนต่อพฤติกรรมการดูแลเท้าในผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่ 2 เป็นการศึกษาพฤติกรรมการดูแลเท้าที่พบว่าการส่งเสริมสมรรถนะแห่งตนส่งผลให้การดูแลเท้า เช่นเดียวกับงานวิจัยของกติกาพิงคสันที่ศึกษาผู้ป่วยเบาหวานที่มีอาการชาโดยการใช้การนวดเท้าด้วยตัวเองของโรงพยาบาลบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น พบว่า กลุ่มที่ควบคุมมีจุดที่ชาลดลงเฉลี่ยเดือนละ 0.04 จุด ในกลุ่มได้รับการสอนสาธิตการนวดเท้าด้วยตนเอง มีจุดที่ชาลดลงเฉลี่ยเดือนละ 0. นำสูตรเด็ดสิงหนครมาปรับใช้ในการให้บริการโรคเรื้อรัง ร่วมกับบูรณาการกับการให้บริการคลินิกแพทย์แผนไทย และโรงเรียนผู้สูงอายุของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลม่วงงาม และอัดอย่างต่อเนื่อง ในปัจจุบันยังไม่มีผู้ป่วยที่ถูกตัดอวัยวะ นอกจากนี้ในปี 2565 สำนักงานสาธารณสุขอำเภอสิงหนคร ได้ประกาศเป็นนโยบายให้นำเรื่องดังกล่าว ไปปรับใช้ในการดูแลผู้ป่วยในเครือข่ายบริการสุขภาพทุกตำบล จึงถือได้ว่า สูตรเด็ดสิงหนคร สามารถแก้ไขปัญหาผู้ป่วยเบาหวานที่มีภาวะแทรกซ้อนทางเท้า ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และทำให้ผู้ป่วยเบาหวานที่มีภาวะแทรกซ้อนทางเท้าอำเภอสิงหนครมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น